พร้อมนะครับ ก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะครับ ผมมานพ คีรีภูวดลนะครับในนามของกรรมาธิการความมั่นคง แห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศนะครับผมเป็นรองประธานคนที่หนึ่ง นะครับวันนี้จะมาสื่อสารกรณีเรื่องของประเทศไทยกำลังขาดแคลนแรงงานนะครับ ซึ่งถามว่าทำไมเกี่ยวข้องกับเรื่องของกรรมาธิการความมั่นคงครับเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ทางผู้ประกอบการ นะครับพี่น้องคนที่ มีความเกี่ยวข้องเรื่องแรงงานได้มาร้องที่กรรมาธิการความมั่นคง ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับกรรมาธิการความมั่นคงก็คือเรื่องของคนนอกราชอาณาจักรนะครับที่จะเข้ามา อาศัยอยู่ในราชอาณาจักรประเทศไทยเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของความมั่นคงนะครับอันนี้ประเด็น ที่กรรมาธิการความมั่นคงรับมาพิจารณานะครับแล้วที่สำคัญคือเหตุผลแล้วก็ความจำเป็นเรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องเรื่องของสถานการณ์ทางชายแดน นะครับทางฝั่งตะวันออกคือทางกัมพูชาแล้วก็ฝั่งตะวันตกคือทางเมียนมา ตามข้อตกลงนะครับของทางรัฐบาลไทยใน อดีตที่ผ่านมานะครับเราก็จะมีข้อตกลงในการที่จะรับแรงงาน นะครับเข้ามาทำงานในประเทศไทยเนี่ยก็มีอยู่ สามประเทศหลักๆก็คือมีทางเมียนมามีทางกัมพูชาแล้วก็ทาง ลาวนะครับ ซึ่งพอเกิดสถานการณ์กรณีที่เกิดขึ้นนะครับทางกัมพูชาเนี่ยก็ข้อมูลที่เราได้รับวันนี้นะครับว่าแรงงานได้กลับไปสู่ประเทศนะครับจากความกดดันของทางรัฐบาลกัมพูชาเองนะครับประมาณ แปดแสน กว่าคนนะครับ และที่ยังค้างอยู่ในประเทศไทยไม่ยอมกลับเนี่ยก็เหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อันนี้ก็ถือว่าจำนวนน้อยมาก และสถานการณ์ตอนนี้ก็คือว่าแรงงาน นะครับของกัมพูชานะครับมีความพยายามที่จะเข้ามาทำงานเพราะว่ากลับบ้านแล้วไม่มีงานทำอันนี้เรื่องนี้เนี่ยก็ต้องหารือกับทางสภาความมั่นคงนะครับว่าแนวทางความจัดการเรื่องนี้เป็นยังไงนี่เป็นเป็นเรื่องที่ทางกรรมาธิการจะต้องไปหารือกันต่อไปนะครับประเด็นสำคัญอย่างนี้ครับข้อมูลผมอยากจะให้ทางพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบข้อมูลนิดหนึ่งนะครับว่าแรงงาน ที่เราจำเป็นจะต้องใช้ณปัจจุบันนี้นะครับก็คือว่ามีอยู่ ห้ากลุ่มกิจการนะครับก็คือเรื่องก่อสร้างเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนกว่าคนนะครับ เกษตรนะครับมีกว่า หกหมื่น ห้าพัน กว่าคนนะครับบริการ สี่หมื่นแปดพัน คนนะครับ เกษตรต่อเนื่องนะครับ สี่หมื่นแปดพัน คนนะครับแล้วก็การผลิตอาหารประมาณ สามหมื่น กว่าคนอันนี้คือแรงงาน ทีนี้สิ่งที่ เราหารือกันในวันนี้นะครับมันมีอยู่สองส่วนนะครับส่วนแรกผมได้นำเรียนไปแล้วนะครับก็คือแรงงานที่เป็น สัญชาติกัมพูชานะครับที่ได้กลับไปเนี่ยจะกลับเข้ามาสู่ประเทศไทยได้อย่างไรเนี่ยเพราะว่านี่เป็นเรื่องของทางรัฐบาลและความมั่นคงจะหารือกันยังไงแต่เข้าใจว่าจะต้องมีการ แอบเข้ามาในช่องทางธรรมชาติแน่นอนนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องทำส่วนที่สองก็คือแรงงานประเทศเมียนมานะครับซึ่งตอนนี้ก็คือว่า จะต้องต่ออายุนะครับปรากฏว่าเราเจอปัญหาอย่างนี้ครับว่า ประเทศต้นทางคือเมียนมาเนี่ยนะครับก็มีปัญหาเรื่องของเอ่อ เหตุการณ์ภายในประเทศไม่สงบนี่นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ขอให้ทางรัฐบาลไทยเนี่ยว่าใครจะต่ออายุในการทำงานในประเทศไทยเนี่ยจะต้องไปแสดงตัวตนหรือว่า ซี ไอ ขึ้นมาอันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สองก็คือเรื่องต้องตรวจสุขภาพนะครับเพราะฉะนั้นก็คือในข้อเท็จจริงแล้วคนเหล่านี้อยู่และทำงานอยู่ประเทศไทยเพียงแต่ว่าอายุในการ อยู่อาศัยและทำงานในประเทศไทยกำลังจะหมดลงเพราะฉะนั้นก็คือว่า สิ่งที่มันเป็นปัญหาคือกรณี ซี ไอ การ ระบุตัวตนเหล่านี้ เป็นความประสงค์ของรัฐบาลทางเมียนมานะครับ ให้ แรงงานในประเทศของเขาเนี่ยได้ขึ้นทะเบียนปัญหาที่เราเจอคือว่าจำนวนแรงงานจำนวนมากครับไม่ยอมไปขึ้น ซี ไอ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ ก็จะเป็นประเด็นที่ เกิดขึ้นต่อมาคือว่าถ้าไม่ไปรายงานตัวเหล่านี้นะครับก็จะเป็นบุคคลที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยอย่างผิดกฎหมาย สาเหตุที่ไม่มารายงานตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องของภายในของเอ่อภายในประเทศของเมียนมาเองครับเนื่องจากว่าไม่อยากแสดงตัวตนต่อรัฐบาลนะครับต่อตัวเองนะครับอาจจะเป็นเรื่องของทั้งความปลอดภัยแล้วก็ส่วนที่สองก็คือว่าไม่ได้เป็นบุคคลที่อยู่ใน เอ่ออยู่ในอาณัติของเมียนมาครับเพราะว่าในกลุ่มของประเทศเมียนมาก็จะมีกลุ่มรัฐต่างๆก็จะเป็นเช่นกลุ่มกะเหรี่ยงกลุ่มมอญกลุ่มอื่นต่างๆเหล่านี้เพราะนั้นก็คือว่าถ้าไปแสดงตัวตนคือยังไงก็ไม่สามารถจะแสดงตัวตนได้เพราะว่าไม่ได้ถือพาสปอร์ตเข้ามาอันนี้ก็เป็นปัญหาที่เราเอ่อกำลังดำเนินการนะครับเพราะนั้นก็คือโดยข้อสรุปวันนี้นะครับวันนี้เรามีพี่น้องประชาชนนะครับที่มายื่นเรื่องนี้โดยเฉพาะกลุ่ม กลุ่มสมาคมสมาพันธ์ชาวไร่อ้อยนะครับซึ่งจะต้องตัดอ้อยเหล่านี้ครับมีความจำเป็นใช้แรงงานมหาศาลแล้วก็กลุ่มพี่น้องเกษตรกรนะครับโดยเฉพาะทางภาคตะวันออกครับโดยเฉพาะเรื่องการเก็บลำไยในฤดูกาลนี้ครับก็ขาดลำไย เอ่อก็ขาดแรงงานนะครับในการทำนะครับวันที่ แปดนะครับวันที่แปดที่จะถึงนี้นะครับกรรมาธิการก็จะไปหาทางรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานนะครับเพื่อจะมาหารือเรื่องนี้ว่ากรณี ซี ไอ เนี่ยนะครับทั้งๆที่ประเทศไทยนะครับ จะต้องจะได้รับผลประโยชน์นะครับผู้ประกอบการจะได้รับผลประโยชน์แต่ทำไมเราจะต้องไปฟังทาง รัฐบาลเมียนมาอย่างเดียวนะครับซึ่งมันจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทางแรงงานไม่ยอมไปขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ แต่อย่างไรนะครับผมอยากจะฝากให้ทางกระทรวงแรงงานเนี่ยนะครับผมคิดว่า กลุ่ม แรงงานที่ขาดแคลนณเวลานี้นะครับผมคิดว่าจะจำเป็นจะต้องมีตัวเลขที่ชัดเจนว่าอยู่ที่ไหนบ้าง เพื่อให้แรงงานในประเทศคือคนงานในประเทศไทยพี่น้องประเทศไทยเนี่ยนะครับ คนที่อยากเข้ามาทำงานเนี่ยได้เข้าไปใช้โอกาสนี้ในการไปทำงานนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับซึ่งเหมือนว่าทิศทางก็จะดีอยู่เพียงแต่ว่าการจัดระบบอาจจะยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่เช่นว่ากรณีที่ว่า ขาดแคลนแรงงานเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บลำไยอย่างเงี้ยครับพอปรากฏว่ามีค่าจ้างมีรายได้ที่ดีเนี่ยพี่น้องจากภาคเหนือที่มีประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นที่ลำพูนที่เชียงใหม่เนี่ยก็สมัครเข้ามาเพราะฉะนั้นก็คือเรื่องนี้เป็นหน้าที่ของกระทรวงแรงงานนะครับจะต้องประชาสัมพันธ์ว่าเราจะพึ่งพาตัวเองได้ยังไงก่อนที่จะพึ่งพา ประเทศเพื่อนบ้านนะครับซึ่งมีปัญหาเรื่องความมั่นคงตอนนี้เกือบทุกด้านเลยนะครับเพราะนั้นคือเรื่องนี้เนี่ยเป็นประเด็นเร่งด่วนที่ทางกระทรวงแรงงานจะต้องดำเนินการครับ ก็ท่านๆน่าจะมีประมาณนี้ครับถ้าหากว่าไปวันที่แปด ที่ในอาทิตย์หน้านะครับชัดเจนอย่างไรผมคิดว่าก็ก็จะได้มาสื่อสารต่อไม่ทราบว่าทาง พี่น้องผู้สื่อข่าวมีข้อคำถามอะไรไหมครับ ถ้าไม่มีก็ต้องขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ